สโมสรไลออนส์ขวัญเมืองราชบุรีได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือเด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาสณศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี เนื่องในวันไลออนสากล เนื่องในวันไลออนสากล ซึ่งตรงกับวันที่ 8 ตุลาคม 2553 สโมสรไลออนขวัญเมืองราชบุรี นำโดยไลออนนงลักษณ์เจริญดินไทย นายกสโมสรไลออนขวัญเมืองราชบุรีภาค 310D ปีบริหาร 2553 ถึง 2554 นำสมาชิกพร้อมด้วยคณะสื่อมวลชน นำโดยนายนรกิจศรัทธาประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรี มอบข้าวสารอาหารแห้ง อุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษา และเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กพิการ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี ข้างวัดโพราชบูรณะ หมู่ที่ 3 ตำบลพงสวาย อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยมีนายสิกขวัฒน์ขวัญแก้ว ผู้อำนวยการเป็นผู้รับมอบ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรีเป็นศูนย์การศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพด้วยรูปแบบที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของแต่ละบุคคลให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยคณะสโมสรไลออนขวัญเมืองราชบุรี ได้มาจัดกิจกรรมที่ดีเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งปันให้กับผู้ด้อยโอกาส เพื่อหวังที่จะให้เด็กเหล่านี้ได้รับความอบอุ่น การเรียนรู้เพื่อที่จะสามารถพัฒนาตนเอง ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
สโมสรไลออนส์ขวัญเมืองราชบุรีนะคะมาทำกิจกรรมเนื่องจากวันนี้เป็นวันไลออนสากล วันที่ 8 ตุลา เราจะทำกิจกรรม วันนี้เรามาแจกข้าวสารอาหารแห้งเด็กพิเศษนะคะแล้วก็เลี้ยงเด็กอาหารกลางวัน อุปกรณ์การเรียนการสอนก็มอบเงินส่วนหนึ่งให้กับทางโรงเรียนด้วย เพื่อทางโรงเรียนจะได้ นำเงินเนี้ยไปไว้ซื้อสิ่งของที่จำเป็น ให้กับเด็กนักเรียนค่ะ
จริงครับ เด็กก็ทานไปเรื่อยๆแล้วท่านก็มาดูแลเด็กด้วยความเมตตา